สวัสดีครับผม Chicken Boy ชัยและนี่คือเกม Call of Duty Black Ops Cold War ไอ้อะใช่นี่คือเกมที่ค่อนข้างจะ ชอบมากๆ แต่ว่าไม่ค่อยชอบภาค Black Ops Cold War ผมมันเป็นสาย Modern Warfare แต่ว่าทำไมถึงว่าเล่น Black Ops Cold War เพราะแม่งแจกฟรีไงเล่าไอ้บ้าเอ้ย คือมันแจกตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 7 ก็คือมันเล่นได้แค่นี้แหละ เล่นได้แค่วันที่ 4 ถึงวันที่ 7 หลังจากนั้นก็คืออด ก็เพราะว่าเขามาทำเพื่อไม่รู้เพื่ออะไรแต่ว่าน่าจะแบบ คือแต่สำหรับพวกเราที่เล่น Warzone แล้วไม่มีตัวเกมจริงบอกเลยแม่งโคตรฟินเลยเพราะจะได้ปั๊มปืนเลยเว้ย ปั๊มปืนเวลปืนแล้วนี่แหละ แล้วก็มีโหมดอยู่ประมาณนี้ก็ แล้วก็พักหน้าจอไอ้บ้าไม่เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเป็นนุกทาวนกขาว ให้ดูคือเรียกน้ำย่อยไหมไม่ใช่เรียกน้ำย่อย เรียกน้ำย่อยทำไมไม่รู้เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเป็น Warzone แล้วกันหลังจากปั๊มเวลปืนหรือคลิปต่อไปจะเป็นโหมดซอมบี้ โอเคแต่ก็ช่างมันครับงั้นวันนี้ไปรับชมรับฟังเลยปะ มาเริ่มกันเลยมาเอาละมาละมาละเซ ละมาเซ เอ้ยมาละมาละมาเต ปัญญาอ่อนไอ้บ้าเอ้ย คือบอกเลยนะว่าเกมนี้อาจจะมีบั๊กช่วงแรกๆไม่ช่วงแรกอาจจะทั้งเกม ดูพื้นนี่ดูเงาดิ แล้วดูความแหลกนี่สิแล้วดูกราฟิกแม่งเอ้ยลืมปรับ แม่งเอ้ยลืมปรับเดี๋ยวไปปรับแป๊บหนึ่งนะ
Time for payback.
มันเป็นโหมด dog tag แป๊บหนึ่งขอปรับแป๊บหนึ่ง อะไรทำไมเราไม่ตายวะ เดี๋ยวเราก็ตายละ คือด่านนี้จะเป็นด่านที่แบบมันมีพวก นี้ด้วยน่าเกลียด
Enemy spy plane inbound.
โว้
Enemy sentry turret detected in your AO.
เราก็เก่ง นะตรงเนี้ย เห็นปะคิดว่าคนในบ้านไม่บอก เฮ้ยไม่เห็น ข้อเสียเกมนี้ก็คือภาพแม่งสวยจัด แล้วเราก็มองไม่เห็นไงว่ามันเป็นคนไอ้บ้าเอ้ยอย่างนึงตอนนี้ปรับเป็นกราฟิก พันกี่พันว่าความชัดอะมองไม่ค่อยเห็น มันเนี่ยเห็นป่ะภาพมันดูแตกๆเดี๋ยวไปปรับ เล่นก่อนเดี๋ยว ไปต่อเลย
That was too
เพื่อนได้ก่อนไป ศูนย์40 นัดพอสุดๆอะ MP5 อะ เพื่อนคิดว่าศัตรู โอ้โหแตก ระเบิด หมดในเกมนี้เราแม่งสู้ใครยังไม่ค่อยได้ว่ะ 1911 มีไฟดิ ได้เว้ย เมื่อกี้มองไม่เห็นตัวนะ เฮ้ยแม่งเอ้ยใครลาดวะ
We're taking control.
แม่งวิ่งไป reload ไปไม่ได้ เอ้ยกระแทกเออกระแทกระเบิดไอ้บ้าเอ้ย มีไฟยังแต่งยัง มองไม่เห็น ไม่ไหวว่ะเอ้ยได้อยู่ได้อยู่แต่ว่า ได้แต่เกมจะค้างหรือเปล่า frame rate drop คอมเราไม่ได้กาก
Net call. Hostile air patrol detected. Sitrep, napalm strike inbound.
เฮ้ยแม่งเอ้ยเรา อู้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 ไฟอู้อู้เต็มเลยมันปรับไอ้นี่ได้ไหมเนี่ยมันใหญ่มองไม่เห็น บนบ้าน เกียรติบนบ้าน เออเจเลย เลิกแขนสักทีแล้วลงมา
Stun.
Suck my ass ลงมาแล้วมา suck my ass ซะ suck my dick กันเลยทีเดียวเชียวอู้
Female
Hostile counter spy
frame rate ตก
operators down.
plane established above.
frame rate ตอนนี้น่าจะอยู่แค่ ไม่รู้แต่เล่นไหวเราชินกับ frame rate เท่านี้แล้ว คนอื่นอาจจะเล่นไม่ไหวแต่เราเล่นไหวปะ ภาพชัดขึ้นเยอะ แต่มองตัวละครไม่ค่อยเห็น ทำไมมันต้องมาอยู่แถวนี้กันหมดเลยมาฮะ เดี๋ยวปัดเอา1911กระแทกหน้า อยากได้ตัวเต็มแล้วว่ะแต่ขอไม่เอาภาคนี้ดีกว่าภาคนี้แม่งแคมป์อะ
Throwing stun.
Hostile spy plane established overhead.
เพราะว่าระบบ streak มันเป็น kill streak มันไม่ใช่ score streak อะ หรือเปล่า ไม่แน่ใจ
Enemy care package above. Enemy RCXD detected.
Enemy UAV overhead อย่าไม่เอา UAV อะไรอะส่งของ airdrop เดี๋ยวมันจะได้ของดีแล้ว
Enemy counter spy plane inbound.
เอ้ยแม่งเอ้ยเรายิงต่ำอะเรายิงต่ำมากเมื่อกี้
Victory's close.
เฮ้ยอย่าเพิ่งน่า
Make the CIA proud.
เกลียดปรับกราฟิกตาม ถูกเกมมันค้างไงไอเรื่อง frame rate ไม่เท่าไหร่แต่เกมมันค้าง หรือเปล่ามันเป็นที่เราปรับกราฟิกเท่าไหร่ไม่เกี่ยวใช่ไหมหรือเกี่ยวหรือมันเห็นเยอะ ไม่น่า เลงเลย
Enemy spy plane inbound.
ติไม่ค่อยมี โอ้ย air strike เอ้ยไม่ใช่
Enemy with Semtex.
อ๋อตีเราแล้วมันยิงได้ไงวะมันเห็นเหรอ เอ็นจ้าเอ็นไซ This is my kingdom come. This is my kingdom come. Where you feel my peace. จริงทำไมวะ อ้าวชนะเฉย
Great job, CIA. No fuss, no fuss.
It's where my demons hide. It's where my demons hide.
Hostiles are pulling back. Back off, we are in control.
Don't get too close. It's that inside. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Yeah, yeah. Whoa, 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 whoa. Yo, let's go. คืออะไรว่าเรเนติเหรอไม่ใช่เรเนติ Kingdom come. This is my kingdom come.
We're taking control.
Where you feel my pain. Don't take my It's where my demons hide. It's where my demons hide. Don't get too close. It's ร้องไงวะ Don't get too close อะไรอีกต่อวะลืม เมื่อกี้เกือบหลอกแม่งโดนแฟดไปก่อน
We're falling behind.
แม่งเฉือนคอเพื่อนว่ะ
Took her out.
We've taken the lead.
เอ้ยข้างบนบ้าน
Secure that target.
ไป
We're losing this fight.
บนบ้านเจ็ดบนบ้าน จะฆ่าไอ้บนบ้าน ไม่ฟันนะผมไม่ใช้
Can you stop talking?
เด็กเพิ่งเกิด
Check their fire, pendejo!
ว้าวว้าวว้า วโอ้
We're taking control.
โอ้
Hostile spy plane established overhead.
เกมนี้มันมี ระบบที่แบบโดนฆ่าปุ๊บแล้วคนที่ตายจะถูกเปิดไมค์แล้วมันโคตรฟินเลยกับการที่ได้ยินเสียงศัตรูแม่งร้องอะ Hi motherfucker เห็นปะเห็นปะมีเปิดไมค์มันจะเปิดเองนะ ไม่รู้ตั้งค่าปิดได้หรือเปล่าก็น่าจะได้เพื่อความส่วนตัว ยิงไม่โดน
We're losing the advantage.
บ้าเลยตกใจ
Watch your fucking fire!
ถ้าโมบายทำอย่างนั้นได้นะแม่งแหลกแน่
Target down.
น่าตกใจ เอ้าไม่เอ้าเปลี่ยนฝั่งเกิดอะ เวลาตายเราล็อก เย้ยอ๋อ อ๋อ
Can confirm.
We're pulling ahead.
อ๋อ อ๋อเฉียวเฉียวต่อยนี้เอาไม่เกี่ยวต่อยนี้เอาได้
We've lost the lead.
ถูกใจกูเลยดิร้องโดน เอ้ยเอ้ย
Hostile sentry turret active.
เอ้ยโทษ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 ลืมปิดเสียงพี่เบโทษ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 ขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆลืมลืมลืม เสียงพี่เบเข้าช่องเรามีการคุยกับพี่เบเฉยเลย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเปิดพี่เขาดูสกัมเวนเจอร์เมื่อกี้ มีคลิปใหม่ ถ้าเจอมีคนร้อง multiplayer เล่นง่ายกว่าเยอะเลยว่ะเพราะว่า damage ไม่เอ้ย damage ไม่ได้เยอะแต่ว่าเลือดมันจะน้อย เลือดมันจะน้อยกว่าเดิมเพราะว่าใน Warzone เลือดมันจะเยอะแล้วใส่เกราะได้ เพราะ Warzone ไม่ยิงใครไม่ค่อยได้เว้ยเพราะว่ามัน ไม่ค่อยถนัดเกมที่แบบอยู่ๆศัตรูโผล่มาจะตั้งตัวไม่ค่อยทันอีกอย่างหนึ่งคอมแม่งกากไม่ได้กากแต่ว่า มันมีปัญหาอะไรสักอย่างอยู่อะพอเจอศัตรูปุ๊บเกมมันจะค้างเว้ยไม่ก็เล็งอะ ตอนเล็งปุ๊บเกมมันจะค้างเว้ยเลยสู้ไม่ค่อย ได้
Multiple hostile sentry turrets working your AO.
ถึงเกมจะไม่ค้างมันก็ดีนะแต่ก็สู้ไม่ได้อยู่ดี
Enemy spy plane inbound.
ไม่ได้ ปาระเบิดใส่สิเว้ยเฮ้ย ทำไม This is my kingdom come This is my kingdom come Why you so my look into my
Hostile care package inbound.
ต้องขอไปด้วยเพราะตอนช่วงนี้ติดเพลง Demon ของ
Sitrep, napalm strike inbound.
ABC แล้ว ก็ โคตรติด ติดสุดๆขอเพลงนี้ This is my kingdom come
Hostile counter spy plane established above.
Why you face me look into แม่งเอ้ยโดนลัดหมอดีม็อบ ไม่หมอบมา โอ้ยเจ็บ เอา ก็ตายตาย รู้สึกฟิน มากกับการที่ได้ยิงคนได้แล้วเนี่ย
Female operator kill.
Hostile RCXD in your AO.
เย้ยไอ้บ้าไอ้ RC ไม่ใช่ครับ RC แต่เป็น Boomer สิ เอ้ยเห็นคุณเบอร์
Sitrep, enemy attack helicopter above.
Female operator.
movement เราดีปะวะ อย่างนี้เรียกว่า movement เราดีปะวะ ไอ้บ้า เออลืมไปนี่โหมดอะไรวะ เฮ้ยคือ Star Wars เมื่อกี้ รู้สึก Call of Duty มันจะ collab กับ Star Wars เย้ยปาผิด เราอันดับ2ของตี้เลยว่ะ เอาว่ะ ขนาดมือใหม่นะเนี่ย เวลไม่เท่าไหร่เอง ได้อันดับ2ของตี้ว่ะ เอาไม่ายแล้วนี่หว่าไอ้บ้าเอ้ย
Chopper engaged.
เลือดมันอย่างเยอะเลย อย่าเลยอย่าเลยไม่มีระเบิดด้วยมีแต่ไม่มี
They're done.
สุดท้ายเลยโต ออกไม่ได้อะเปลี่ยนโหมดเอาไงวะ เย้ย เอา เอา เฮ้ยเก็บสองเว้ย
Take their fire, pendejo.
อย่างนี้เรียกไม่เก่งได้ไงวะ จำไว้นะฮะ มาเฟียไม่กลัวแต่กลัวมาเยอะเนี่ยมันชอบแคมป์อย่าง มันชอบแคมป์กันอย่างเงี้ย
Hostile Semtex.
เย้ย มัน this is my kingdom from this is my kingdom from where you feel my heat look into my eye กันเลยทีเดียวเชียว What the fuck?
Enemy spy plane inbound.
เอ้ย
Enemy care package above. Hostile sentry turret active.
เย้ยกระสุนหมด ว้าว
Multiple enemy sentry turret
เมื่อกี้ยิงไม่โดนเลยบ้าไอ้ตอนที่มันยืนกันเต็มๆบอกแล้วเกมนี้แม่งแคมป์ ถ้าเป็น Modern Warfare ไม่เท่าไหร่เว้ยแต่เกมนี้แม่งสุดยอดจริงๆโอ้ยแฟด
We're losing this fight.
แฟด เพราะว่ามัน this is my kingdom come this is my kingdom come
There's no way in. We conflict. Exit hard zone.
Look into
This isn't
โอเคไม่มีอะไรครับแค่โชว์เฉยๆอาจจะเล่นต่อไม่รู้ This is my kingdom come this is my kingdom come กลับมาที่ปืน XM4 ยิงไม่โดนเลยไอ้บ้า
We've taken the lead.
cover ไม่ได้อะเกมแมปแบบเนี้ย
หวา
เปิดไมค์ทำไมวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรารับได้ เราชอบคนเปิดไมค์ เยอะ
We're falling behind.
เฮ้ย คืออะไรวะ คืออะไรวะเมื่อกี้
We're pulling ahead.
เข้าใจปืนอะไร อู้บอม
哦，后面。
哎呀！
ไอ้บ้าเอ้ย This is my kingdom This is my kingdom come Where you อ่ะ
哇嘞！
Where my demon heart is where my demon heart
Throwing frag.
โอ้ยปันระเบิดช้าว่ะ
上面有人，上面有人。
Enemy down.
วิ่งออกมาโง่ๆอย่างนั้นก็โดนวะ เอาอีกแล้วลืมปิด พัดลมอีกแล้ว
上面的人死掉了。
บ้าเอ้ยลืมปิดพัดลมโอเคเสียงตอนนี้เสียงแม่ง เต็มไปหมดเสียงรบกวนเสียงโอ้ยน่าเกลียดจริงๆเลยเรา
哇！
Throwing stun.
ถ่ายคลิปทำไมทำอย่างนี้
Throwing frag.
ทำอย่างนี้ได้ไง มันไม่ควรนะรู้ไหมโอ้โห โดนไปกี่ตัวน่ะ
哇！哎，我们家后面有人，我们家的后面，那个上面的后面。
ไอโยไอโยบร เออตายแล้ววะ ประเทศอะไรเนี่ย ไทยเราไปคนเดียวแน่ๆ เราไม่มาไทยคนเดียวแน่ๆเราพูดชูกาเบียดใส่เลย เอ้ย
我开玩笑，开一家我要开玩笑，两个就关了。
เปิดแอร์ว่ะเราย้ายไปห้องเล็กก่อนจะได้เปิดแอร์มันจะได้ไม่เปลืองแอร์ อยู่ห้องเล่นเกมมันแม่งห้องแม่งอย่างใหญ่
完啦，
Hostile spy plane established overhead.
他看那个最后一次是自己。
โอ้โหลากเป้าซะน่าเกลียดเลยเว้ย ลากเป้าโคตรน่าเกลียดอ่ะ
哎，好吧，你后面有人，你没有看的咩？
เฮ้ย เอ้ย
看不到。
เอากดผิดปืน
Throwing frag.
ไม่ใช่กดหยิบปืนเข้ามาเฉยเลยไหนลองเล่นดิ เออไหนๆก็ไหนๆแล้ว แล้วก็ตายไม่ได้ยิงแน่ๆชาติ
我放了。
ชาติ นั่นไงว่าอะไรบ้าเอ้ยว่าไม่ได้ยิง เพราะมัน this is my kingdom come this is my kingdom come where you feel my look into my eye ระเบิดแน่ๆเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ด
我一个嘞，嘣！那哇，我丢了他的
นั่นไงบ้า เป็นใหญ่
身体哦。
เล่นโคตรระวัง เล่นโคตรระวังสุดท้ายก็ตายไงบ้าเอ้ย อ๋อเปลี่ยน AK มา AK บ้าง
哇，有嘞有嘞有嘞，
ระบบมันเดียวกันปะวะถ้าเกิดตายเออโอเคใช่เราเก่งไง
打个药，打个药。
มันวิ่งยกปืนไม่ได้ ปืนมันเดินโคตรช้าเลย
BDA, one down.
อุ้ย AK แม่ง คิดว่าดีอ๋อเรายิงต่ำไม่บ้าเลย ช้าอีก เฮ้ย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 แฟดแม่งน่าเกลียด แม่งเฮ้ยยิงทะลุไม้ไม่ได้เลยไงวะ
Sitrep, napalm strike inbound.
My kingdom come this is my
后面了吧？
look into my I It's where my demons hide It's where my demons hide เดี๋ยว
Oh my！
อะไรวะ MP5 เราไม่มีนี่เหรอวะ ไม่ได้ใส่รถไฟรถไฟใช้ง่ายกว่า
哦，看，
เฮ้อแต่ง เอ้าเพื่อน
哎，人跑去哪里？全部？
โอ้ย
我不知道他们有一些在他们的家，有一些在我们的家。
เย้ย ตรงนี้มีไหมมีไหม โล่งโจ้งเลยครับพี่ชาย
哎呦啊！
อยากได้ส้นตีนด้วย
他们挤在一起啊！他们挤在一起，
โชว์ความเห่อ
对对对，
他们不是用冲了。
ความเห่อในการเล่น Call of Duty
他们是好像是朋友来的哦，一起挤在一起的。
สองเว้ย โชว์ความเห่อในการเล่น Call of Duty
我后面，爸爸后面。
Call of Duty เฉย Call of Duty Modern War ไม่ใช่ Black Ops Cold War เย้ย พระเจ้า
Mission goals are in sight. Take the win.
เรือเรือเรือเบื่อเบื่อ เบรกเกตไม่ถูกใจสิ่งนี้เบื่อ911เดี๋ยวเอารถไฟลงไปในเอ้ยในวอล
哦，老。
ฮอลล่าฮอลล่าฮอลล่า ฮอลล่าฮอลล่า เฮ้ยบ้าเอ้ย ฮอลล่า ฮอลล่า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  อู้ SMG อะไรวะ อู้
Loyalty to the party.